สวัสดีครับ Last Shelter Survival วันนี้ผมจะมาแนะนำ วิธีการย้ายรัฐฟรี สำหรับผู้เล่นใหม่ที่ต้องการย้ายย้ายรัฐไปอยู่รัฐเดียวกันกับเพื่อนนะครับ หรือว่า หรือสำหรับสร้างบ้านฐานฟาร์ม เอาไว้ย้ายไป หาฐานหลักบ้านหลักเรานะครับ จะสามารถย้ายได้ฟรี ช่วงก่อนเลเวลหก ช่วงแรกก็ ทำ quest เลเวล ทำ quest แล้วก็อัพเวลฐานไปก่อนนะครับ ทำ quest ไปเรื่อยๆจน สามารถ อออกมาหน้าโลกแบบนี้ได้นะครับ ถ้าออกมาออกมาหน้าโลกก็ต้องกด ตรงด้านล่างขวา นะครับ ก็จะสามารถออกมาที่หน้าโลกได้พอออกมาหน้าโลกได้แล้วเราจะสามารถ ย้ายรัฐได้นะครับ การย้ายรัฐก็คือกดตรงแผนที่ ไม่ใช่ดิกดตรงพิกัด ตรงกลาง ตรงกลางล่างนี้นะครับเนี่ยก็จะขึ้นมาว่าเราอยู่รัฐไหนตอนนี้มันอยู่รัฐเก้าเก้าศูนย์ เก้าร้อยเก้าสิบ ก็ใส่รัฐที่เราต้องการไปนะครับ เเอารัฐไหนดีอ่ะสองก็ได้ อันนี้ผมจะลองไปที่สองแล้วกันนะเนี่ยก็จะสามารถ ก็จะ ย้ายมาอยู่ที่รัฐที่เราเลือกนะครับแล้วก็กดลงไปที่พื้น พอกดลงไปที่พื้นเสร็จก็ จะมีขึ้นสองอย่างก็คือย้ายเมืองกับเปลี่ยนโซน เราต้องเลือกเปลี่ยนโซนนะครับ พอเลือกเปลี่ยนโซนปุ๊บก็จะมีเงื่อนไขขึ้นมาอ่า สามารถย้ายได้ เออสามารถย้ายได้ เลเวลหกเนี่ยไม่สามารถย้ายได้แล้วนะครับแล้วก็ถ้าเล่นเกินสิบห้าวันแล้วก็ไม่สามารถย้ายได้นะครับ คือถ้าเข้าข่ายสอง สอง สองอย่างนี้ก็คือเลเวลหกกับเล่นเกินสิบห้าวันเนี่ยจะไม่สามารถย้ายได้นะครับ พอเรากดยืนยันไปปุ๊บ มันก็จะย้ายไปรัฐที่เราอยู่นะครับ ย้ายไปรัฐที่เราเลือกนะครับ เป็นแบบสุ่มลงในแผนลงลงในรัฐที่เราเลือกนะครับอ่ากดอ่ะคุณจะย้ายโซนหรือไม่มันจะสุ่มนะครับ อ่ากดตกลงไป อ่าเนี่ยก็จะ เป็นการ ย้ายรัฐเรียบร้อยแล้วนะครับ เท่านี้ก็ เป็นการ ย้ายรัฐเสร็จเรียบร้อยแล้ว การย้ายรัฐก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็มีข้อควรระวังแค่สองอย่างก็คือ อย่าให้ฐานเราเลเวลหกกับเล่นเกินสิบห้าวันนะครับ โอเคครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ สวัสดีครับ